วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามล่า skin Demon Knight ของ Asta ใน map Magic Battleground เรามาดูกันว่าพี่จะสามารถตามหา skin Demon Knight Asta ได้หรือเปล่า ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย มาผมอันดับแรกก็พี่จะบอกว่าวิธีการตามหา skin Demon Knight Asta นั้นทำยังไงนะผม นั่นก็คือเราจะต้องกำจัดบอสจูเลียสให้ได้แล้วก็ลุ้น drop เอานั่นเองนะอ่าโอกาส drop อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผม skin Demon Knight แล้วก็มีโอกาส drop กล่องสุ่ม skin ด้วยนะครับผมมันจะเป็นกล่อง normal และกล่อง mythic นะครับผมหลังจากเราฆ่าบอสจูเลียสได้ก็จะได้ทองด้วยนะห้าร้อยโกถึง หนึ่งพัน โกนะครับผมมาแล้วก็มาลุ้นกันว่าหลังจากที่เราฆ่าบอสจูเลียสได้แล้วครับผมเราจะได้ skin Demon Knight Asta หรือเปล่านะแต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่ามันจะโหดเกินไปนะไอตัวจูเลียสเนี่ยนะโอ้โหในอนิเมะเรื่อง Black Clover นะครับผมตัวนี้จะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์นะผมพี่บอกเลยว่าโคตรตึงครับผมตัวนี้โอ้โห แต่ว่าใน map นี้นะผมเลือดโคตรเยอะนะครับผมแล้วก็ skill มันโคตรโกงด้วยนะโดนจับคือโอ้โหเป็นไง โดนจับง่ายด้วยบาง skill มันจับตายเลยนะครับผมจับทีเดียวตายอะคิดดูเอาโอ้โหมันต้องลุมกันเยอะๆนะเอาจริง แต่ว่าถ้าเราลุมเยอะๆนะครับผมอาจจะมีสิทธิ์โดน skill ของเพื่อนก็ได้นะดูดิโอ้โหอย่างโกงจับหินมาทุบได้ด้วยโอ้โหอย่างชอบเลยครับผมโอ้โหอยากได้บ้างว่ะ skill นี้อ่าไม่เป็นไรครับผมแต่ตัวนี้พี่เล่นเป็นซงจินวูเนี่ยครับผมพี่ชอบซงจินวูเพราะว่าเป็นจักรพรรดิเงายังไงล่ะจักรพรรดิเงาปะทะจักรพรรดิเวทมนต์นะครับผมมาเลยครับใครจะตึงกว่ากันครับผมอืมนี่รู้จักโมนาหรือเปล่าฮะเออมาเลยครับและทาง dev เขาบอกว่าอนาคตข้างหน้าจะมี skill สกัดเงาเข้ามาด้วยนะครับผมพี่นี่ล้อเล่นเลยแต่ตอนนี้โอ้โหโดนจับก่อนครับผมโคตรตึงอ่ะดูดิโดนจับหมดอ่ะเฮ้ยยังโกงไปไหนนี่ไงกูก็ลากได้เหมือนกันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบินขึ้นไปข้างบนโอ้ยเกือบโดนจับแล้วครับผมเอาหายนี่ไงจะไปไหนแล้วฮะ หลังจากที่สู้กันมาตั้งนานพี่รู้สึกว่าโหการลุมนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะผมต้องเรียกเพื่อนมาลุมเยอะๆนะครับผมสู้คนเดียวไม่ไหวจริงๆครับพี่รู้สึกว่าพี่ตายไปประมาณแปดแสนล้านรอบได้โอ้โห ต้องอาศัย damage คนอื่นเข้าช่วยด้วยนะครับผมนี่ผัดกันแทงผัดกันออกมา damage นะครับผมปากเขาให้นี่ skill สองแทงรัวๆเตะก้านคอไปอ่ะโอ้โหจูเลียสเขาจูเลียสเถอะว่านี่ไงแดดไปแล้วก็มันมี skill นี่ด้วยนะมันมี skill หยุดเวลาด้วยเว้ยเออเวลามันใกล้จะตายอ่ะมันจะหยุดเวลาเว้ยดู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 ความโกงของมันฮะจะไปไหนล่ะเฮ้ยนี่ไงเห็นไหมพูดปุ๊บทำปั๊บเลยดูดิขยับไม่ได้เนี่ยมันต่อยฟรีอ่ะเฮ้ยดูดิโอ้โหโคตรโกงหยุดเวลาได้ด้วยวะเออนี่ไงเฮ้ยอันนี้ skill ล็อกต้องหลบอ่าเห็นไหมไอ้นั้นไม่หลบมันโดนโดนจิ้มทีเดียวแตกเลยนะเฮ้ย skill นี่น่ะต้องระวังให้ดีๆนะผมนี่อ่ะฟันรอบทิศอื เอ็มวันดักหน้าครับผมอีอ่ะจับดูดเข้ามากระชากเอ้ามันบินอีกแล้ว อย่าอุ้ย เชี่ยแตกเลยครับผมในวันนี้มาเอาใหม่ไกลแตกแล้วเฮ้ยไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอเฮ้ยมาช่วยผมหน่อยครับโอ้โห มันไม่อยากได้กันเหรอวะเฮ้ย skin Asta เลยนะเอ้ากูโดนจับอีกแล้ว แตกอีกแล้วโอ้โหโคตรตึงอะครับผมอ่ามีพ่อหนุ่มคนนี้เข้ามาช่วยยังไงโดนหินนี่ <laughs> โดนหินยัดหน้าเฮ้ยเฮ้ยออกไปออกไปเถอะพี่แทงเองน้องอืมผัดกันแทงครับผมผัดกันแทง โอ้ยดูดเอ้าโดนอีกแล้ว skill อุ้มน้ำโอ้โหกูโดนอุ้มน้ำอีกแล้วน้องโอ้โห จัดไปครับผมสุดหล่อไอตัวนั้นแตกไปแล้ว <laughs> ตีไงไม่เป็นไรครับผมพี่โซโล่เองไอ้ไงจัดมาน้องจัดมันเออแทงไอ้ไง ulti ยัดหน้าเลยครับผมเอาเอาเอาเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะกดหยุดเวลานั่นน่ะอ่าโอ้โหกูโดนหยุดเวลาน้องเออเออโดนอืมไอ้ไงโอ้โหโอ้โห โดนจับแล้วก็ตามด้วยหินโอ้โห อย่าอย่าพึ่งใจเย็นโอ้โหมันเอาเยอะเอาจัดจังวะเฮ้ยยังไม่ได้ combo เลยใจเย็นเฮ้ยโอ้โหมีอะไรคุยกันดีๆเอ้าโดนจับอีก โอ้โห ulti อยู่ แตกเลยครับเมื่อกี้โอ้ยจัดไปพ่อหนุ่มพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วครับผมเบคอน เออเองก็อยากได้ skin เหมือนกันเหรอ ไปจัดไปจัดจัดไปพี่ก็อยากได้เหมือนกันนี่ไงเตะก้านคอ ลุกขึ้นมาจะไปไหนดูดนี่แกดูดมาดูดกลับไม่โกงจัดมันน้องจัดมันไม่ใช่จัดกูอ่าใจเย็น เชี่ยหยุดเวลา เอาแล้วมึงโดนตอกแล้ว <laughs> เบคอนโดนตอกเบคอนโดนจูเลียตตอก <laughs> เรียบร้อยเอ้ยมันหยุดเวลาได้กูนึกว่าดีโอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอุ้มเนี่ยโดนน้ำอุ้มนี่ ขวานรอบทิศครับผมแล้วก็จับด้วย skill สองแทงรัวๆโอ้โหโคตรชอบเลยว่ะ skill สอง แทงรัวๆนะครับผมยังวันนี้เอ้าเชี่ยโอ้โห warp มาจับ เฮ้ย แล้วก็เอาหินยกทุบหน้าโอ้โห โคตรตึงโคตรอันตรายกูอยากได้ skill มึงว่างว่ะเฮ้ยมันไม่มีโอกาส drop เอา skin เหรอวะ อยากได้ skill เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนหยุดเวลา เฮ้ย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 มันตอกกูจูเลียตตอกกู อ่า เรียบร้อยอ่าเฮ้ยยังไม่แตกยังไม่แตกหลุดแล้วหลุดแล้วอย่าเออหลบได้หลบได้เป็นยังไงจัดการมันเบคอน buff skill สี่ก่อนครับผม skill สี่จะเพิ่มเลือดนะถ้าเราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความแรงของ skill เราด้วย ไปกันต่อนี่ไงใกล้แตกแล้วพี่จัดเองน้องเออไม่ต้องห่วงอุ้ยแอตตามาแอตตามาช่วยหน่อยครับผมช่วยผมหน่อยครับนี่ไงอย่าทำผมครับผมทำมันเลยครับนี่อุ้ยได้แล้วได้แล้วชนะ อุ้ยได้ตังค์มาห้าร้อยโกนะครับผมอันนี้ มาดูกันว่าเราได้อะไร ปั๊บครับปั๊บครับโอ้โห ไม่ได้อะไรเลยนอกจากตังค์ครับผม โอ้โห เสียใจว่ะไอ้อย่าเสียใจไปเลยครับผมทาง map Magic Battleground ยังมีกิจกรรมแจก Robux ห้าพัน Robux โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับผมให้น้องๆเข้ากลุ่ม Roblox ของ Nerd Studio ก่อนนะครับผมเข้าให้ถึง สิบห้า วันด้วยนะ แล้วก็เข้า Discord ของทาง map ด้วยครับผม อันดับที่สามนะครับผมให้น้องถ่ายวิดีโอการตายสุดแปลกนะครับผมใน map Magic Battleground นะครับผม หลังจากที่เราได้คลิปวิดีโอการตายสุดแปลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราไปที่ห้อง Discord ของ Nerd Studio นะครับผมไปที่ห้อง Event Submit นะครับผมแล้วหลังจากนั้นให้เราอัปโหลดคลิปวิดีโอการตายสุดแปลกของเราได้เลยครับผมเดี๋ยวพี่จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับอันดับแรกเราก็เข้ามาที่ Discord ก่อนนะครับผมอ่า Nerd Studio นะครับผมหาห้องที่ชื่อว่า Event Submit นะนี่เห็นไหมอ่าหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ Event Submit นะครับผมคลิกเข้าว่าอัปโหลดไฟล์เห็นป่ะอัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วเปล่าแล้วก็เลือกไฟล์ที่เราอัดมานะครับผมความยาวไม่เกิน สิบห้า วินะแล้วก็อย่าลืมใส่ ไอ ดี ตัวละครของเราด้วยนะครับผมเวลาเราติดอันดับ หนึ่งถึงห้า เนี่ยทางแอดมินเขาจะได้ส่ง Robux ให้ถูกคนด้วยนะอ่าอย่าลืมใส่ ไอ ดี ตัวละครด้วยนะอ่าอันนี้สำคัญนะครับผมที่จะบอกว่าการแต่งตัวแล้วก็คลิปวิดีโอที่ตัดต่อแบบ Create นะครับผมมีความคิดสร้างสรรค์นะครับผมมีสิทธิ์ได้เยอะกว่านั่นเองนะอย่าลืมตัดวิดีโอแล้วก็การตายสุดแปลกด้วยนะครับผมมาผมหลังจากนั้นเราก็มาทำภารกิจของเราต่อนั่นเองครับผมนั่นก็คือการล่าจูเลียตนั่นเองครับผมอ่าเราจะต้องได้ Demon Knight Asta ให้ได้ครับผมอย่างวันนี้โอ้โหรู้สึกว่ามันจะนัวกันเหลือเกินนะผมดีเหมือนกันช่วยกันตีไม่ใช่ช่วยกันตีดิมันตีพี่เฮ้ยเอ้ยนี่ใกล้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหอย่ากูตายไหมนี่ยังไม่ตายครับผมเอ้า โอ้โหโดนแอสตาปาดทีเดียวแตกเอ้ากูก็แตกด้วยดีกว่าเฮ้ย แตกหมดนะเมื่อกี้ <laughs> เรียบร้อยเรามาดูกันว่าได้หรือเปล่าผมอย่างวันนี้แอสตา skin เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะไม่ได้นะแต่ว่ารู้สึกว่าจะได้ตังค์มาพันหนึ่งนะเฮ้ย ได้ตังค์มาพันหนึ่งนะผมโอเค ไม่ได้กล่องเลยไม่ได้ไอ skin เลยครับผม ก็ทำการซื้อไปครับผมอ่าเรามาซื้อกล่องเปิดดีกว่าเผื่อจะโชคดีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะได้หรือเปล่ากดมาครับผมได้ประมาณสี่กล่องหรือเปล่าเออ สองพันนะ ซื้อมาแล้วผม mythic ปราบเขาให้ซื้อมาสี่กล่องอ่าขออนุญาตเปิดเลยลูกกันมา มาลุ้นพร้อมกันนี่ไงเห็นเปล่าถ้าได้มันจะเป็น Demon Knight นะผมระดับ mythic นะแต่ถ้าเราไม่ได้ก็คือมันจะเป็น skin พวกเอฟเฟกต์การตายนะ กดไปเลยครับผม มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มา โอ้ไม่ได้วะได้เลยวะ อันล่างหรืออันบนวะนี่เมื่อกี้ กดไปอีกครับผมเรายังเหลือเยอะนะเหลืออีกสามกล่องไม่ใช่เหลือเยอะ มามาลุ้นกัน อาจารย์เอ๋เอ้าได้ skin ระดับ epic นะครับผมเป็น skin เอฟเฟกต์การตายนะอันนี้เวลาเราฆ่าคนแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์อ่ะเออนั่นแหละ อ่ามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าเหลืออีกสองอันนะผมป้าบเขาให้โอ้ย ไม่ได้ ขอหน่อยอันเดียวเดียวสุดท้าย สุดท้าย ท้ายสุด ยังไง ยังไงอ๋อ common เรียบร้อยครับผมโหไม่ได้ได้ skin การตายนะครับผม เอฟเฟกต์การตายนะ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมโหน่าเสียดายนะผม ถ้าได้สักร้อยกล่องน่าจะได้นะพี่ว่า เพราะว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไง ถ้าซื้อสักร้อยกล่องอ่ะ มีโอกาสได้นะครับผม อ่ะ โอเคครับผมก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะผม เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับคลิปวิดีโอล่า skin Demon Knight ของ Asta นะผม ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า